สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆ มารีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เลือกเป็นของค่าย Isuzu นะคะ เป็นรถที่ขายดีตลอดกาลเลยนะคะ วันนี้มีมาให้ลูกค้าเลือกเป็น 2 คันนี้เลยนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ 4 ประตู Hi-lander นะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ แล้วที่สำคัญมาพร้อมกับหลังคาแครี่บอยนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อย ใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูนะคะ มีแครี่บอยคลิปนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะรถทั้ง2คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าประวัติดีดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ร้านอยู่ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ search ใน Google ได้เลยนะคะ สนุ๊กคาร์นะคะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าใกล้ๆมอเกษมบัณฑิตเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ ที่นี่เดี๋ยวนุกพาเดินดูรถนะคะ บอกเลยว่ารถจริงตรงปกแน่นอนนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆนะคะเดี๋ยวมาเริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Dmax 3.0Z Prestige นะคะ 4 ประตู Hi-lander นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีดำโฉมปี 2019 นะคะ เครื่อง 3.0 ขับ 2 นะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ เลย นี่ 639,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นมาครบไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีสวยสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมแม็กอัลลอยนะคะ เดิมๆโรงงานเลย นี่ คันนี้นะคะแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 สภาพเดิมๆ ได้ยางปี 2020 นะคะ นี่สภาพรถสวยๆ สีเดิมโรงงานนะคะ โลโก้ทุกอย่างมาครบ กระจกข้างเป็นโครเมียมปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย สภาพเดิมๆนะคะ เป็นระบบ Smart Entry นี่ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบนะคะ รถไม่มีโดนเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอน สภาพสวยเดิมการันตีนะคะ ออปชั่นรถคันนี้มาครบ คันนี้จะได้เป็นรุ่นท็อปเลย ภายในนะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาล เดิมๆจากโรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาด ไม่มียับไม่มีย่นนะคะ สภาพดีเลย แล้วก็เบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ปรับระดับปรับทิศทางได้หมดนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมด มีระบบ cruise control ให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ แอร์ปรับออโต้ มีหน้าจอ touch screen จอเดิมแท้โรงงานให้เรียบร้อย มี navigator นำทาง แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ นี่เป็นระบบ push start แล้วนะคะ คันนี้นะคะปี 19 ไมล์170,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะก็ได้รถสวยสภาพเดิมนะคะเลขไมล์ไม่ใช่ปัญหาถ้ารถสวยเพราะว่าเราคัดรถเกรด A จริงๆนะคะสภาพดีจริงๆแล้วก็ใช้ยาวๆได้เลย ได้ออปชั่นครบขนาดนี้นะคะโอ้โหถือว่าคุ้มเลย ดูนะคะหัวน็อตไม่มีขยับนะคะซอกประตูเดิมตะเข็บเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะโครงสร้างรถเดิมบอดี้รถเดิมแน่นอนนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าหมดนะคะแล้วก็ดูได้เลย นี่รอยเมคอัพต่างๆนะคะจาก โรงงานมาครบหมดนะคะ ภายในสวยๆเลย นี่สภาพดีเบาะไม่มีช้ำนะคะ ใครที่หา 4 ประตูออโต้มีแคลิบอยคันนี้แนะนำเลย นี่มีแคลิบอยลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเอาไปใช้ยาวๆได้เลยกันแดดกันฝนเก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ย ได้เลยนะคะอันนี้คุ้มนะคะ ถ้าลูกค้าไปติดเองลูกค้าโดนเป็นหมื่นนะคะสำหรับแคลิบอยนะคะ โลโก้ต่างๆของรถคันนี้มาครบหมดนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยด้วย นี่ กระบะไลเนอร์นะคะ ให้ดูเลย สภาพดีรถไม่ได้มีบรรทุกหนักแน่นอนนะคะสภาพการใช้งานของรถคันนี้ถือว่า นี่สวยเลยกระบะไลเนอร์นะคะร่องรอยการใช้งานคือว่าน้อยมากนะคะไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนสภาพดีใช้ยาวๆได้เลยนะคะ นี่ใครที่ไม่อยากได้แคลิบอยแจ้งได้นะถ้าชอบรถสเปคนี้นะคะเดี๋ยวนุกจัดการถอดออกให้ได้นะคะ นี่แต่ว่าเราให้ไปแบบนี้เลยนะคะใครไม่ชอบแคลิบอยแจ้งได้เดี๋ยวจัดการถอดออกให้นะคะคันนี้ 639,000 บาทสีดำเกียร์ออโต้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะคะจัดได้เต็มเลยล้นๆเลยคันนี้ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะหรือถ้าลูกค้าอยากดาวน์เพิ่มอยู่แล้วค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์ลูกค้านะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะคันนี้จัดเต็มได้เลย ต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะจัดได้ทั่วประเทศไทยนะคะมีวิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะ อันนี้ปี 19 3.0Z Prestige นะคะเกียร์ออโต้ใครสนใจรถคันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลย เดี๋ยวห้องเครื่องเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูท้ายคลิปนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นสีขาวนะคะ4ประตู Hi-lander โฉมปี 2016 ราคาก็จะเบาลงมาหน่อยนะคะคันนี้ราคาไม่ถึง 600,000 นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะใครที่หากระบะแมนนวลขับสนุกสนุกนะคะต้องคันนี้เลย คันนี้นะคะ เป็น 1.9Z นะคะ 1.9Z นี่ 4 ประตู Hi-lander เกียร์ manual มีแคลิบอยให้เรียบร้อยนะคะ ปี 2016 นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 565,000 บาท สีขาวสวยๆเลยนะคะ คันนี้มีโลโก้ Isuzu สีแดงตรงกลางด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ดูแบบ สวยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime running light ให้เรียบร้อยนะคะ สีสวยสีเดิมโรงงาน นี่ มาพร้อมแม็กอัลลอยนะคะ แม็กเดิมโรงงานขนาด 18 นิ้วนะคะ นี่เดี๋ยวดู ปียางให้ คันนี้แม็กขอบ 18 นะคะ แล้วก็ยางปี 2021 นะคะ ก็ใช้อีกยาวๆได้เลย กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อย คันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วนะคะ กระจกเดิมๆทุกบาน รถทุกคันกระจกต้องมีโลโก้พวกนี้นะคะ มาดูด้านในกัน คันนี้เกียร์ manual นะคะ ภายในโทนสีดำแบบนี้เลย ภายในโทนสีดำนะคะ ปี 2016 นะคะ 1.9Z 565,000 ให้ดูเลขไมล์เลย 120,000 กว่ากิโลนะคะ ถือว่าก็ใช้งานปกตินะคะสำหรับรถปี 2016 ภายในโทนสีดำเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้โรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้สภาพดีเกรด A นะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ manual แอร์ปรับอนาล็อก หน้าจอ touch screen จอเดิมแท้โรงงานให้เรียบร้อย คอนโซลรถต่างๆ ไม่มีช้ำนะคะ ดูได้เลย สภาพดีนะคะ นี่ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ตะเข็บเดิมนะคะ ซอกประตูเดิมหมดนะคะ นี่ 565,000 บาท คันนี้จัดได้เต็มเหมือนกัน รอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ ที่ขอบประตูมาครบ นี่ ภายในสวยๆนะคะ เบาะเดิมๆโรงงาน ข้อดีเลยของเบาะผ้านะคะ ดูแลก็ถือว่าดูแลง่ายอยู่นะคะ แล้วก็ ข้อดีเลยนั่งสบายนั่งสบายนะคะ แล้วก็คลายความร้อนได้ดีนะคะ ลูกค้า มีแคลิบอยให้เรียบร้อยนะคะ มีแคลิบอยลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆเลย โลโก้ต่างๆของรถคันนี้มาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยด้วย เดี๋ยวดู กระบะ liner นิดหนึ่ง นี่นะคะ แม็ก liner นะคะก็สีสวยเดิมๆ นี่ถือว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักร่องรอยการใช้งานมีบ้างปกติอยู่แล้วของรถมือสองแต่ว่ารถไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนดูจากร่องรอยการใช้งานได้เลยนะคะเดี๋ยวอันนี้ล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะใครที่หา4ประตูมีแครี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อมอย่างนี้นะคะมีมาให้เลือกแล้ว2คันปี19แล้วก็ปี16คันนี้นะคะสนใจคันไหนแจ้งมาได้เลยคันสีขาวก็จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เหมาะสำหรับสายที่แบบลุยๆนะคะเน้นแบบชอบขับเกียร์ธรรมดานะคะก็คันนี้เลย คันนี้ 1.9 แต่ แรงม้า150แรงม้านะคะถือว่าแรงใช้ได้ ขับดีแล้วก็เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วย นี่ สภาพสวยๆภายในไม่ช้ำนะคะของเราคัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ โครงสร้างรถเดิมบอดี้รถเดิมเครื่องเดิมนะคะไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์เอกสารรถชัดเจนเอกสารครบนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะคะเอกสารชัดเจนแหล่งที่มาตรวจสอบได้หมดนะคะ สวยทั้งสองคันนะคะสีขาวปี16แล้วก็สีดำปี19ชอบคันไหนก็ แจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวดูรายละเอียดให้เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวเริ่มจากคันสีดำปี19นี้ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 Blue Power นะคะ DDI เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 177 แรงม้านะคะเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะรถสวยเครื่องเดิมไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะสภาพสวยเดิมรถไม่ช้ำนะคะแล้วก็ดูได้เลยนะคะเครื่องสวยนะคะนี่ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ระบบ ABS ทุกอย่างมาครบนะคะใช้งานได้ปกติ หัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะคันหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอแบบนี้เลย สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานอยู่ครบหมดนะคะเมคอาร์ตแต้มสีโรงงานมาครบหมด เพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมๆคันนี้ สวยๆเดิมๆน่าใช้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับสบายแน่นอน นี่ แผ่นกันความร้อนทุกอย่างมาครบนะคะ สภาพสวยๆเลยเครื่องเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะของเราการันตีเรื่องรถด้วยว่าไม่รับรถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มาเด็ดขาดเลยอันนี้เช็คประวัติได้หรือพาช่างมาดูรถจริงได้เลยนะคะ นี่ใครสนใจรถคันนี้นะคะ639,000 บาท 3.0Z Prestige นะคะเป็นปี 2019 นะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวนกส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะมาต่อกันอีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเครื่องยนต์ Blue Power DDI นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้นะคะ 1.9 150 แรงม้านะคะ นี่ก็เดิมๆโรงงานเลย สติกเกอร์ทุกอย่างจากโรงงานตรงสื่อเห็นชัดเจนสภาพดีนะคะก็ อย่างที่บอกนะคะของเราการันตีเรื่องรถอยู่แล้วรถต้องสวยต้องดีนะคะถึงเอาเข้ามานะคะ เน้นค้าขายกันยาวๆนะคะลูกค้าที่ เป็นลูกค้าประจำนะคะแนะนำลูกค้ามาซื้อรถเนี่ยจะรู้กันดีนะคะ ว่าของนุกคัดรถแต่รถสวยนะคะ นี่ เพจรถทุกอย่างมาครบนะคะ คันนี้นะคะฝากระโปรงมีแกะเก็บงานเก็บสีมาบ้างนะคะก็เล็กน้อยไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะรถมือสองมีบ้างอยู่แล้วแต่ว่า ก็เก็บสะเก็ดหินอะไรปกตินะคะไม่มีชนหนักแน่นอน นี่เมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบแต่ฝากระโปรงเดิมนะคะแต่ฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนมาครบเมคอาร์ตมาครบนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบหมดนะคะ ดูได้เลยเครื่องสวยสดๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ 1.9Z 4 ประตู Hi-lander เกียร์แมนนวลปี 2016 ราคา 565,000 บาทนะคะใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะทั้ง2คันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือให้ทำรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งกันเข้ามาได้นะคะย้ำอีกทีนะคะลูกค้าประวัติดีดาวเริ่มต้นที่ 0% นะคะผ่อน ได้สูงสุด 84 งวดนะคะหรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากผ่อนน้อยๆนะคะอยากผ่อนแบบ1 ปี 2 ปีนุกทำให้ได้นะคะใครที่แบบดาวเยอะอยากผ่อนน้อยนะคะก็จัดให้ได้หรือถ้าลูกค้าท่านไหนอยากฟรีดาวผ่อนยาวสุด84 งวดก็จัดได้เลยนะคะฟรีดาวทั้งคู่นะคะใครสนใจนะคะทั้ง2คันนี้4ประตู Hi-lander มี แครี่บอย นะคะเลือกได้เลยปี 2016 565,000 บาท 1.9Z นะคะแล้วก็ 3.0Z Prestige ปี 2019 สีดำเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 639,000 บาทใครสนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะรับจองออนไลน์มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะสามารถส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงบ้านได้เลยนะคะก็ฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้นุกฝากรถทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ